สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม เป็นประจำทุกวันนะครับผมกับคลิป นะครับสรุปผลฮานอยของวัน ของเมื่อวานนะครับผมของวันที่ 11 มกราคม 67 นะครับผมแล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 12 มกราคม 67 เลยครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงเท่านั้น เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม นะครับ ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปของเมื่อวานนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวครับผม เลขนาคราชนะครับผมปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับผมทดลองใช้นะครับผม ถ้า FC ทุกท่านจะนำไปครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เบาๆก่อนนะครับผม ก็ใช้เวลาปรับสูตรใหม่นะครับผมก็ประมาณ 1 อาทิตย์ แต่สูตรที่ให้ไปก็มีความแม่นยำ สูงอยู่ครับผมแต่ยังไงให้เบาๆไว้ก่อนนะครับ ขอให้ FC ทุกท่าน นะครับและผู้ชมที่เข้ามา ชมช่องเลขนาคราชขอให้มีโชคมีชัย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือครับผม รวยๆครับมาดูผลสรุปกันเลยครับผม วัน <coughs> ผลสรุปฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP วันที่ 11 มกราคม 67 นะครับผม ก็เข้ารูดไปทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ5ฮานอยเข้ารูด 7 ครั้ง นะครับเข้าตัวเจาะ 6 ครั้ง นะครับสถิติดีมากนะครับผม5ฮานอยนะครับเข้าขนาดนี้นะครับผมตัวเด่นหุ้นนะครับหุ้นตลอดทั้งวันนะครับผม ปกติเลขนาคราชจะวางหุ้นไว้2ตัวนะครับอย่างนี้อย่างวันเมื่อวานนะครับ4กับ5 4 2ตัวนี้จะเป็นหุ้นภาคบ่ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปนะครับ เดี๋ยวของวันที่11เลขนาคราชที่2เลขนาคราชจะอธิบายต่อนะครับ ก็เข้าตัวเด่น6ครั้งรวมแตกไปทั้งหมด19ครั้งนะครับผม ถูกใจไหมครับผมชอบใจไหมครับผมถูกใจชอบใจกดไลค์กดแชร์แนะนำบอกต่อนะครับเลขนาคราชมีความประสงค์ดีปรารถนาดีต่อ FC ทุกท่านผู้ชมทุกท่านอยากให้มีโชคมีลาภมีเงินทองใช้เป็นค่ากับข้าวค่าอาหาร นะครับผมค่าขนมของบุตรหลานท่านเองและตัวท่านเองและครอบครัวท่านนะครับ มาชมของสูตรใหม่ของวันที่ 12 มกราคม 67 ครับผม เลขนาคราชทำสูตรใหม่นะครับผม ใหญ่ไปนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เลขนาคราช นะครับผมวันที่ 12 มกราคม 67 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เลขนาคราชจะวางรูดไว้ 2 ตัวนะครับ เฉพาะกิจ 2 ตัวกาชาด2ตัวพิเศษ 2 ตัวปกติ 2 ตัว VIP 2 ตัว แต่ก่อนจะวางไว้ 1 ตัวนะครับ เสียโอกาสครับผมเสียโอกาสนะครับ เฉพาะกิจนะครับ วันนี้เลขนาคราชวางรูดไว้ 1 กับ 2 นะครับ ตัวเลขจะแตกต่างกันนะครับผม ก็นำไปวิ่งรูดได้นะครับผม 1 กับ 2 เจาะนะครับ คู่เน้นเจาะไปที่ 13 และ 14 23 และ 24 นะครับผม กาชาดวางรูดไว้ที่ 6 กับ 7 เน้นไปที่ 65 60 76 77 พิเศษวางรูดไว้ที่ 7 กับ 8 คู่เน้นเน้นไปที่ 73 และ 78 83 84 ปกติครับ ปกติเลขนาคราชวางรูดไว้ที่ 5 กับ 6 เน้นไปที่ 55 และ 57 65 60 VIP วางรูดไว้ที่ 3 กับ 4 เน้นไปที่ 30 กับ 31 41 และ 40 นะครับผม นี่คือส่วนของ นะครับ ฮานอย 5 ฮานอยนะครับผม ตัวเด่นรูดนะครับ เลขนาคราชวางไว้นะครับ หุ้นเล่นได้ตลอดทั้งวันนะครับ วางรูดไว้ที่ 1 4 5 นะครับ คู่นี้นะครับ คู่ 1 กับ 4 ตลอดทั้งวันช่วงเช้าไปถึง บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ เช้าถึง 3 โมงครึ่งนะครับ 8 โมง ถึง 3 โมงถึง 15 นะครับ 530 ส่วน 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 3 โมงครึ่ง ถึง 24 นะครับ นอนะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผม หวังว่านะครับเลขนาคราชจะทดลองอยู่ 1 อาทิตย์นะครับ หวังว่าจะเป็นช่องทางนะครับที่แม่นยำเป็นช่องทางให้กับ FC ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาตามดูกันครับผมว่าจะออกเป็นเช่นไร ขอเวลาปรับสูตร 1 อาทิตย์นะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านและผู้ที่เข้ามาชมช่องเลขนาคราช มีโชค มีเงินมีทองรับทรัพย์ทุกวันทุกวันครับรวยรวยรวย สวัสดีครับ